คำคมคำคิดกับเคล็ดลับความสำเร็จของผู้ก่อตั้ง Facebook Mark Zuckerberg เชื่อว่าหลายคนคงเคยได้ยินชื่อของ Mark Zuckerberg กันมาบ้างแล้วนะครับ โดยเฉพาะในปีที่ผ่านมาเขาได้เปิดตัว Multiverse ที่ทำเอาคอเทคโนโลยีฮือฮาไปทั่วโลกครับ ช่องอาชีพสร้างตนในวันนี้จึงจะขอพาทุกท่านนะครับ ไปรู้จักกับ Mark Zuckerberg ผู้คิดค้นแอปพลิเคชันสุดฮิตอย่าง Facebook พร้อมแนวคิดดีๆที่ทำให้เขากลายเป็นมหาเศรษฐีที่ประสบความสำเร็จคนหนึ่งของโลกเลยนะครับ ย้อนกลับไปในสมัยที่เขาได้เข้าเรียนในมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดนะครับ โดยความช่างสังเกตของเขาก็พบว่าที่ฮาร์วาร์ดยังไม่มีหนังสือรุ่นระบบออนไลน์ เขาจึงนำเสนอแก่มหาวิทยาลัย แต่ก็ถูกปฏิเสธด้วยเหตุผลที่ว่าการรวบรวมข้อมูลทำได้ยาก เขาจึงสวมวิญญาณของแฮกเกอร์เข้าไปในระบบข้อมูลของนักศึกษามหาวิทยาลัย แล้วดึงรูปลงในเว็บ FaceMash ที่เขาสร้างขึ้น และมันก็เกินคาดหมายครับ เมื่อมีคนเข้ามาร่วมสนุกมากกว่า สี่ร้อยห้าสิบ คน และล่มภายในไม่กี่ชั่วโมง เพราะการแฮ็กข้อมูลจากเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัย จึงทำให้เขาสร้าง the facebook dot com ขึ้นมา โดยพัฒนาร่วมกับเพื่อนอีก สาม คน และได้รับความนิยมจากนักศึกษาฮาร์วาร์ดมากถึงขั้นขยายไปถึงมหาวิทยาลัยอื่นๆ ทั่วอเมริกาและแคนาดา โดยรายได้นั้นมาจากการติดแบนเนอร์โฆษณาประชาสัมพันธ์ จนปัจจุบันนะครับ Facebook ได้พัฒนารูปแบบให้ผู้คนทั่วโลกใช้งานอย่างแพร่หลายในปัจจุบัน โดยวัตถุประสงค์หลักที่สร้าง Facebook ก็คือ เชื่อมต่อผู้คนถึงกัน คราวนี้เรามาดูเคล็ดลับความสำเร็จของ มาร์ค ซัคเคอร์เบิร์ก กันนะครับ ว่าเขามีวิธีการคิดอย่างไร จนทำให้เขากลายเป็นผู้ประสบความสำเร็จในระดับโลกนะครับ หนึ่ง ตัดความสนใจจากเรื่องเล็กๆน้อยๆออกไป เพราะว่า มาร์ค ซัคเคอร์เบิร์ก เขาต้องการจะเคลียร์เรื่องต่างๆในชีวิตออกไปให้หมดนะครับ และต้องการตัดสินใจให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ในทุกๆเรื่อง จึงเป็นภาพชินตานะครับที่จะเห็นเขาใส่เสื้อยืดสีเทาอยู่เสมอ เพราะไม่ต้องการเลือกเสื้อผ้าให้วุ่นวายนั่นเอง สอง มีความฝันที่ยิ่งใหญ่และทะเยอทะยาน แม้ความฝันของเขาจะมาจากจุดเล็กๆนะครับ ที่เพียงแค่ต้องการเชื่อมต่อผู้คนให้ถึงกันภายในมหาวิทยาลัย ก็เปลี่ยนสู่ความต้องการเชื่อมโลกให้ถึงกัน แน่นอนครับว่าเขาเคยล้มเหลวมาก่อน แต่ด้วยความมุ่งมั่นส่งผลให้เขาทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่จนสำเร็จได้นะครับ สาม หลงไหลจนเป็นทักษะ เขามักจะหมกมุ่นอยู่กับคอมพิวเตอร์และหนังสือ แล้วหลงไหลเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์และศึกษาอย่างละเอียดจนสามารถเขียนโปรแกรมได้ตั้งแต่อายุ สิบ ปีนะครับ สี่ อุดมการณ์แน่วแน่และชัดเจน เขาเป็นผู้ที่มีแผนของตัวเองอยู่เสมอ ถ้าได้รับข้อเสนอที่ไม่ตรงกับแผน เขาก็พร้อมที่จะปฏิเสธทุกเมื่อครับ ห้า ทะเยอทะยานและมีเป้าหมาย ฝันให้ใหญ่และต้องไม่ให้ความยิ่งใหญ่มาทำให้เกิดความกลัวเป็นอันขาด ถึงแม้ว่าทุกวันนี้เขาจะทำสิ่งเล็กๆ แต่สายตาของเขาจะมองไปที่เป้าหมายใหญ่ปลายทางเสมอ เพื่อไม่ให้หลงทางครับ หก ทำในสิ่งที่รักและรักในสิ่งที่ทำ การทำในสิ่งที่รักย่อมทำได้ง่ายและดีกว่าสิ่งที่เราไม่ชอบ ขอเพียงมีความมุ่งมั่น อย่าให้คนที่ไม่รู้จักเราดีมาทำลายจุดยืนของเราเด็ดขาด เจ็ด เรียนรู้อยู่ตลอดเวลา เขาระลึกอยู่เสมอว่าการรวยหรือประสบความสำเร็จแล้วในระดับหนึ่ง ไม่ได้หมายความว่าควรจะหยุดเรียนรู้ อ่านหนังสือและรับฟังความคิดเห็นจากหน่วยงาน องค์กรอื่น เพราะเชื่อว่าไอเดียดีๆมาจากที่ไหน เวลาไหนก็ได้ แปด ให้ความสำคัญเป็นพิเศษกับบ้านและอสังหาริมทรัพย์ มาร์ค ซัคเคอร์เบิร์กเชื่อว่าอสังหาริมทรัพย์คือสิ่งที่เป็นความมั่นคงหนึ่งของชีวิต ดังนั้นค่าใช้จ่ายเดียวที่เขายอมทุ่มเทหนักก็คือการซื้อบ้าน เก้า ถือคติ ยิ่งมีมาก ยิ่งให้มาก มาร์ค ซัคเคอร์เบิร์กและภรรยาของเขานะครับ จะมอบเงินทุนเพื่อสนับสนุนการวิจัยและโครงการต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อโลก และยังชักชวนคนอื่นๆให้ร่วมทำบุญอีกด้วยนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเคล็ดลับกับแนวความคิดในการสร้างความสำเร็จให้กับตนเองนะครับ ของ Mark Zuckerberg ผู้ให้กำเนิดแอปพลิเคชัน Facebook หวังว่าแนวคิดดีๆในวันนี้นะครับ จะมีประโยชน์กับทุกท่าน เพื่อนำเอาไปต่อยอดใช้กับชีวิตของตนเองนะครับ แล้วก่อนจบคลิปโปรดอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องอาชีพสร้างตน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกคนได้สร้างคลิปดีๆเหล่านี้ต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ